สินค้าครับ เพิ่งมาถึงครับ นี่ แกนหัวใหม่ครับ วอยใหม่ ตัวเก่าขาดครับ สั่งเอาตัวใหม่มาเปลี่ยน เปลี่ยน เปลี่ยนครับ วันนี้ เปิดดูสิครับ นี่ครับ เอามาเปลี่ยน หัวดีครับ หัวดี มาใหม่ ดังแก๊กแก๊กแก๊ก หัวใหม่ แกนใหม่ วอย ฟังเสียง ไม่มี ใช้ได้ บัดกรีเรียบร้อยครับ บัดกรีต่อสายเรียบร้อย เข้าแกนหัววอย ปิดสวิตช์ ปิดสวิตช์เช็คดู เข็มขึ้นแรง แต่ไม่มีเสียง เปิดสวิตช์ เสียงดังแคกๆ เสียงไว เข็มไม่ขึ้นแรงนะ โอเค ผ่าน ไปลอง
ทดสอบ ทดสอบ ทดสอง สาม ทดสอบ สาม สี่ ทดสอบ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า 10 ทดสอบ เอาละเนาะ ใช้ได้